สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่5เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2567นะครับวันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าศึก2ด้านจาก2พรรคหรืออาจจะเรียกว่าศึก2ด้านจากพรรคการเมือง2พรรคก็ได้นะครับแล้วแต่ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่า ตั้งแต่ทักษิณกลับมาเนี่ยนะครับ เมืองไทยเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างไปจากแกนกลางของโลก ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเอียงไปหมดเลยแล้วก็รวนไปหมดเลย แล้วก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงแคลงใจในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ คำว่าเบื้องหลังของเบื้องหน้ามันคืออะไร จากหัตถาใครที่คลองพิภพอยู่ และนั่นแหละครับจะนำไปสู่ความเชื่อ 3-4 เรื่องในสังคมบริหารราชการประเทศตอนนี้นะครับเรื่องแรกครับ คือไม่มีใครเชื่อว่ารัฐบาลวันนี้เนี่ยอำนาจในการบริหาร อยู่ที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินไม่มีใครเชื่อครับ เรื่องที่2เนี่ยนะครับ ไม่มีใครเชื่อเหมือนกันว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงไม่มีครับ เรื่องที่3มีความเชื่อครับแต่เชื่อว่าทักษิณเนี่ยคือศูนย์กลางอำนาจคุมประเทศตัวจริงอยู่ในเวลานี้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่4คือเชื่อว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ อะไรที่เราไม่เคยได้เห็นในเมืองไทยเราอาจจะได้เห็นกันอีกก็ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่5เป็นเรื่องที่มีทั้งคนเชื่อ แล้วก็มีทั้งคนที่ไม่เชื่อ จากเมษาพฤษภานี้เป็นต้นไปเนี่ยเมืองไทยจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นผลจากแนวโน้มเปลือกประเทศเขยื้อนตัวเลยทำให้ผู้คนในสังคมไทยเนี่ยสับสนพอสมควรมันก็ไม่ต่างไปจากมดที่คาบไข่จากสัญชาตญาณที่มันรู้ว่าเดี๋ยวฝนมาฟ้าจะผ่าแล้วน้ำก็จะท่วม ตัวอย่างเห็นง่ายๆนะครับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยพอพักโทษคุก ที่ทำเนียบจันทร์ส่องหล้าปั๊บ สมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาก็มาปุ๊บเลยไม่ได้สนมารยาทไม่ได้แยแสระเบียบขั้นตอนระบบของประเทศเลยนะครับเหาะข้ามหัวทั้งหมดดิ่งตรงไปที่ทำเนียบจันทร์ส่องหล้าแล้วเข้าหาทักษิณยังกับว่าประเทศนี้เนี่ยเจ้าของคือทักษิณอย่างนั้นแหละครับ และกลับยังไม่ทันจะพ้นจากประเทศไทยเลยนะครับ ก็มีข่าวสะพรึบออกมาจากสื่อต่างประเทศบอกว่าฮุนเซนเนี่ยบินมาคุยกับทักษิณเรื่องแหล่งพลังงานในอ่าวไทยในพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ตรงเกาะกูดกับเกาะกงนั่นแหละครับ ก็สอดรับกับที่นายกเศรษฐาเนี่ย ได้ออกข่าวปูทางเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่านายกฮุนมาเน็ตทายาทมรดกอำนาจสมเด็จฮุนเซนเนี่ยจะบินมาไทยเพื่อหารือกันเรื่องแหล่งพลังงานตรงนั้นแหละครับ นี่แหละครับ ทำเอาประเทศไทยตอนนี้ร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ร้อนตรงจะขุดเจาะก๊าซกับน้ำมันขึ้นมาใช้ร่วมกันใช่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับ แต่มันไปร้อนไอ้ตรงคำที่บอกว่าพื้นที่ทับซ้อนนี่แหละครับย้ำนะครับพื้นที่ทับซ้อนแล้วก็พื้นที่ทับซ้อนไอ้ตรงนั้นต่างหาก คนไทยเนี่ยรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ที่รัฐบาลหรือใครก็ตามไปเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าในอ่าวไทยเนี่ยไอ้ตรงนั้นเกาะกงเนี่ยฝรั่งเศสขีดเส้นเอาไปเป็นของกัมพูชา ส่วนเกาะกูดเป็นของไทยมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับ และต่อมาวันดีคืนดีกัมพูชาก็ทำแผนที่ทางทะเลลากเส้นย้วยเข้ามากินพื้นที่ในเกาะกูดของเราไปบางส่วน แบบนี้ไทยไม่โอเคครับ สมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยก็ทำแผนที่ทางทะเลโดยใช้มาตรฐานสากลนะครับลากเส้นแบ่งกึ่งกลางระหว่างเกาะกงกับเกาะกูดเป็นธรรมและชัดเจนไม่มีคำว่าพื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นแต่อย่างใด มีแต่พื้นที่รอยต่อชนกันระหว่างเกาะสองเกาะซึ่งทางกัมพูชาสมัยนั้นเนี่ยก็ตกลงแล้วก็พอใจตามนั้นนะครับ จนมาถึงยุครัฐบาลทักษิณช่วงปี 2544 ถึงปี 2549 นั่นแหละครับ ทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยคุยกัน เรื่องผลประโยชน์จากการขุดเจาะพลังงานตรงนั้นขึ้นมาใช้กัน แต่ว่าตกลงเรื่องของเปอร์เซ็นต์กันไม่ลงตัวนะครับก็เลยคาราคาซังกันมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนั้นเนี่ยก็ไปเซ็น MOU รับรองเส้นแบ่งแหล่งพลังงานอีท่าไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้เส้นแบ่งที่ว่าเนี่ยล้ำเข้ามาในเขตเกาะกูดของไทยเราทำให้กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็เรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันเรื่อยมาโดยที่ไม่มีใครจะอีนังขังขอบเลยว่ามันทับซ้อนกันจริงหรือไม่จริง ในเมื่อทางการบอกว่าทับซ้อน ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนตามไปด้วยการที่กัมพูชาขยับพื้นที่เกาะกงเข้ามากินแดนเกาะกูดจากเขตแดนชนแดนแล้วเราไปเซ็น MOU ที่เขมรขยับมากินแดนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาในลักษณะที่ว่าผลประโยชน์ใครก็ไม่รู้ทำให้ทับซ้อนเกิดขึ้นมา นี่ถ้าเกิดว่าคุยกันเรื่องจุดเจาะพลังงานตรงพื้นที่ชนกันแล้วแบ่งผลประโยชน์กันอันนี้มันพอจะตกลงกันได้นะครับย้ำว่าพื้นที่ชนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุย ในแง่ที่เขมรล้ำแดนเข้ามาและประกาศว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย คนไทยคงจะตกลงด้วยไม่ได้แน่ๆครับไทยไม่รุกล้ำไทยไม่รุกรานใครแต่ถ้าเกิดใครมาเยี่ยวรดหัวใจกันแบบนี้บ่อยๆเนี่ยไทยจะไม่ปล่อยให้เกิดรอยซ้ำสองจากที่เคยเสียเขาพระวิหารไปแล้วครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ คุณเปรบอกว่าทักษิณเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ย ปัญหาระหว่างประเทศก็เกิดขึ้นปั๊บเลย รัฐบาลนายกเศรษฐาก็ดี กระทรวงการต่างประเทศก็ดี ควรจะเคลียร์ให้ชัดนะครับเรียกว่าเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมซะก่อน ในประเด็นคำว่าอะไรคือพื้นที่ทับซ้อนนี่แหละครับ เกาะกูดในอ่าวไทยเนี่ยเป็นของไทยทุกตารางนิ้วไม่มีพื้นที่ทับซ้อนกับใครตรงไหนทั้งสิ้น มีแต่พื้นที่เขตแดนชนแดนกึ่งกลางระหว่างเกาะกงของเขมรกับเกาะกูดของไทยแค่นั้นแหละครับ จะปล่อยให้กัมพูชาเนี่ยมาตีขลุมตอดเล็กตอดน้อยไปอีกไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดรัฐบาลเพื่อไทยทำไม่เคลียร์แถมยังจะไปสู่เอียนัวเนียสมประโยชน์กับเขมรเนี่ยนายกทำเนียบจันทร์ส่องหล้านั่นแหละครับจะต้องถูกเคลียร์ก่อนเพื่อนเลย อ่ะ นี่ก็เป็นด้านกัมพูชา ผมต้องใช้คำว่าความวัวด้านกัมพูชาจากรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ทันหายเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเอาอีกแล้วครับด้านพม่า จากสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยเรานี่แหละครับ ก้าวไกลนายรังสิมันต์นามสกุลโรม ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ เสริมความควายเข้ามาสมทบเข้าไปอีก เมื่อวันที่2วันที่3มีนาคมเนี่ย นายรังสิมันต์ใช้รัฐสภาไทยเป็นเวทีในการจัดสัมมนาขึ้นมา หัวข้อคือ3ปีหลังรัฐประหารสู่ประชาธิปไตยเมียนมาและผลกระทบต่อความมั่นคง ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับแค่ฟังชื่อเนี่ย พอสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเขาทราบข่าวปุ๊บเขาส่งหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศของไทยเป็นการบอกล่วงหน้าทันที เขาบอกว่าอย่างนี้ กระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาเนี่ยขอคัดค้าน กับการที่รัฐสภาไทย จะจัดสัมมนาดังกล่าว ซึ่งจะสร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างเมียนมากับไทยอย่างรุนแรง และขอให้รัฐบาลไทยแจ้งให้รัฐสภาทราบถึงความกังวลของรัฐบาลเมียนมาและขออย่าจัดกิจกรรมใดๆที่อาจจะขัดขวางความสัมพันธ์อันดีในอนาคต นี่เป็นหนังสือนะครับที่ทางการเมียนมาเขาออกมาแต่ปรากฏว่ายังไงครับ รัฐบาลที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ปล่อยให้พรรคก้าวไกลโดยนายรังสิมันต์เนี่ยใช้อาคารของรัฐสภา จัดเวทีสัมมนาขึ้นมาโดยที่ไม่มีการอีนังขังขอบใดๆทั้งสิ้นจัดสัมมนาเนี่ยจัดไปเถอะครับไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกครับ แต่แค่หัวข้อสัมมนาเนี่ยมันก็บ่งบอกเจตนาชัดแล้วนะครับว่าในฐานะกรรมาธิการเนี่ยซ่อนเจตนาในการจัดสัมมนาใช่หรือไม่ใช่ ก็ดูสิครับคำว่าวิกฤตด้านมนุษยธรรมในเมียนมาอย่างนี้ คำว่าบทบาทสื่อในเมียนมาอย่างนี้คำว่าบทบาทของไทยในการจัดการกับสถานการณ์เมียนมาอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดไปดูคนที่เชิญมาเป็นวิทยากรในการสัมมนาเนี่ยนะครับนอกจากนักวิชาการสายที่โปรอเมริกันแล้วเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลเงาขององซานซูจีที่เรียกว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติทั้งนั้นเลย แล้วพวกกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ก็มาด้วยซึ่งในสถานที่จัดสัมมนาเนี่ยไม่บ่งทางสร้างสรรค์ด้านหาทางสู่สันติภาพเลยนะครับแต่มันตรงกันข้ามครับกลับกลายเป็นเวทีในการปลุกเร้าสร้างกระแสแตกแยกแล้วก็ทำลายกันชัดๆเนี่ยนะครับ มีภาพวาดขนาดใหญ่เป็นภาพปืนจ่อหัวผู้หญิงอยู่ ใครดูก็รู้ครับว่าหมายถึงรัฐบาลพม่าเนี่ยทำกับนางองซานซูจี และยังมีภาพการชุมนุมของชาวเมียนมาชู3นิ้วเหมือนก้าวไกลเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา นักวิชาการที่มาอภิปรายเนี่ยนะครับก็มีศิรดาเขมานิษฐาไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีรองศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีเมวงนักข่าวสถานีโทรทัศน์ Channel New Asia ที่สิงคโปร์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุพัฒน์จิตเที่ยงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีศิลปชัยกุลนุวงศ์เป็นผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าว AFP ประเทศไทย มีกรุณาบัวคำศรีจากช่อง PPTV ช่อง 36 มีฐปณีเอียดสินชัยจากทีวีช่อง 33 แล้วก็มีศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุขจากจุฬา ในงานเนี่ยนะครับนอกจากรังสิมันต์โรมจะเป็นคนชงแล้วก็เป็นคนสรุปแล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนว่านายพิธานายกว่าวเนี่ยยังจะไปแจมกับเขาด้วยนะครับ เห็นหน้าเห็นชื่อนี่ก็รู้แล้วครับว่าเส้นสายในทางร่วมของแต่ละรายเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องให้บอกว่าเป็นวงสัมมนาที่หวังดีหรือว่าหวังร้ายในการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านกันแน่ ในโรมเนี่ยในฐานะประธานกรรมาธิการผู้จัด จะอ้างอะไรก็อ้างได้ทั้งนั้นแหละครับแต่ในเวทีที่พูดที่ทำกันเนี่ยมันสร้างสรรค์หรือว่ามันจันไรต่อการนำไฟเข้าบ้านแหละครับ ใจแต่ละคนเนี่ยตอบตัวเองได้ไม่ใช่เหรอครับผมไม่ได้กังวลเรื่องพม่าโกรธนะครับอยากจะสัมมนาตามใบสั่งอเมริกันเนี่ยก็ทำไปนะครับแต่ไม่ควรจะใช้สถาบันรัฐสภาเนี่ยเป็นฉากหน้า เพราะจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ว่าไทยเนี่ยไปเสือกเรื่องของพม่าเขาเป็นสัญญาณให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยว่าเลือกข้างเขาไปแล้ว ตกลงมันยังไงกันครับ เพื่อไทยของทักษิณกับก้าวไกลของธนาธรเนี่ยฉากหน้าแยกกันเดินหรือเปล่าแล้วฉากหลังยังคงร่วมกันตีสู่เป้าหมายที่ว่าแดงบวกส้มทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ